ตั้งใจนั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตาเบาๆพอสบายสบาย หลับตา เบาๆพอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบาย ขยับเนื้อขยับตัวให้ดีนะจ๊ะ ปรับท่านั่งให้ถูกส่วน จะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยกันนะจ๊ะ ต้องผ่อนคลาย ต้องสบายสบาย แล้วก็ทำใจให้ใสใส ให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง ให้ใจเนี่ย ร่อนเกลี้ยงจากอารมณ์ภายนอก ให้ใจเกลี้ยงเกลี้ยง ไม่ ยึดมั่นถือมั่น ผูกพันในคนในสัตว์ในสิ่งของ ในช่วงที่เรากำลังจะเจริญสมาธิภาวนานี่นะจ๊ะ ต้องทำประหนึ่งว่าเราอยู่คนเดียวในโลก ไม่เคยมีเครื่องผูกพันอะไรเลย ใจต้องใสใส เกลี้ยงเกลี้ยง ต้องผ่อนคลาย ต้องสบายสบาย พอเราปล่อยวางอารมณ์ต่างๆได้แล้วเนี่ย ใจแข็งเกลี้ยงแล้ว ก็ค่อยๆรวมใจมาหยุดนิ่งๆ นุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือนะจ๊ะ หรือจำง่ายๆว่าอยู่ในบริเวณกลางท้อง ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เป็นตำแหน่งที่สำคัญนะจ๊ะ สำคัญมากๆเลย ที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือ โดยสมมติว่าเราขึงเส้นด้ายจากสะดือทะลุหลังเส้นหนึ่ง ขวาทะลุซ้ายไปอีกเส้นหนึ่ง ให้เส้นด้ายทั้งสองตัดกันเป็นกากบาท จุดตัดจะเล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมาสองนิ้วมือ ตรงนี้เราจะเรียกว่าศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด ซึ่งเป็นตำแหน่งที่หยุดใจของเรา ที่สำคัญมากทีเดียว ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ท่าน ใจท่านมาหยุดอยู่ที่ตรงนี้ สร้างบารมีมายาวนาน อย่างน้อยยี่สิบอสงไขยแสนมหากัป อย่างกลางก็สี่สิบอสงไขยแสนมหากัป อย่างมากก็แปดสิบอสงไขยแสนมหากัป แต่สุดท้ายจุดที่ บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ทุกพระองค์จะต้องนำใจมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้ โดยใจหยุดนิ่งตรงนี้เองเมื่อ ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง แม้กระทั่งชีวิต เนื้อเลือดจะแห้งเหือดหายไปเหลือแต่กระดูกหนังช่างมัน ถ้าไม่ได้บรรลุ อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ไม่ลุกจากที่ พอใจไม่ติดอะไรเลยเนี่ยเกลี้ยง ไม่มีห่วงไม่มีกังวลไม่ผูกพันกับอะไรทั้งสิ้น ใจของท่านก็จะมาหยุดอยู่ที่ตรงนี้แหละ หยุดนิ่งอย่างเดียว ไม่ได้ทำอะไรเลยที่นอกเหนือจากนี้เนี่ย นิ่งเฉยๆจนกระทั่งใจนิ่งแน่นอย่างนุ่มนวล ใจก็เคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน ตกโซนเข้าไปสู่ภายใน มีดวงธรรมลอยขึ้นมา เป็นดวงใสๆกลมรอบตัวมันดวงแก้ว ใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรลูกที่เจรไนแล้ว ไม่มีตำหนิเลย สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน แต่ว่าใส เย็นเหมือนแสงจันทร์ ในคืนวันเพ็ญ มาพร้อมความสุขและความบริสุทธิ์ของใจ ที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยในชีวิต ใจทั้งนั้นนิ่งอย่างเดียว นิ่งไปเรื่อยๆ ตั้งแต่เบื้องต้นเลย จนกระทั่ง บรรลุอนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เข้าถึงกายธรรม ซ้อนเป็นชั้นๆกันเข้าไป กระทั่งถึงกายธรรมกายสุดท้าย กายธรรมมีลักษณะเกศดอกบัวตูม ใส บริสุทธิ์ ตั้งอยู่บนจอมกระหม่อมที่เป็นลักษณะพิเศษ บนพระเศียรที่มีเส้นพระศกและเส้นผม กดเวียนเป็นทักษิณาวัตร หมุนขวาตามเข็มนาฬิกา เรียงรายอย่างเป็นระเบียบ บนพระวรกายที่ได้ลักษณะมหาบุรุษ สวยงามมากในอริยบทสมาธิ กายของท่านจะใส ใสเป็นแก้วถึงเรียกว่าพุทธรัตนะ เป็นแก้ว เป็นเพชรเลยยิ่งกว่านี้นะจ๊ะ ใส บริสุทธิ์ทีเดียว เข้าถึงกายธรรมนี้ โดยหยุดใจนิ่งอย่างเดียว ไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้เนี่ย เมื่อบรรลุกายธรรมกายสุดท้ายแล้ว วิชชาและจรณะก็เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ตั้งแต่วิชาสามวิชาแปดอภิญญาหก ปฏิสัมภิทาญาณสี่ จรณะสิบห้า วิโมกข์แปดเหล่านั้นเป็นต้น เป็นวิชาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ของผู้ที่เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วท่านก็นำมาถ่ายทอด ในผู้มีบุญทั้งหลาย โดยสอนให้ทำอย่างที่ท่านทำ ท่านทำอย่างไรท่านก็สอนให้ทำอย่างนั้น ดังนั้นเมื่อท่านบรรลุ ทำอย่างไร ผู้ที่ปฏิบัติตามคำสอนของพระองค์ท่านก็บรรลุตามท่านอย่างนั้น อย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นี้ก็มีท่าน อัญญาโกณฑัญญะ ได้บรรลุตามเป็นท่านแรก เป็นพยานในการตรัสรู้ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยวิธีหยุดใจนิ่งอย่างเดียว ไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้ ความสงสัยในเรื่องอะไรต่างๆก็ หมดสิ้นไปจากใจ ใจก็ล่อนเกลี้ยงใส บริสุทธิ์ แล้วก็มีอานุภาพมาก จิตของท่าน บริสุทธิ์ มีความสุขมาก เพราะใจท่านหยุดท่านนิ่ง สงบนิ่งอยู่ภายใน จึงมีความสุขมาก มีอานุภาพมาก ยิ่งบริสุทธิ์มากก็ยิ่งมีอานุภาพมาก เราเป็นพระสาวกของพระองค์ท่านก็ต้องปฏิบัติตามรอยท่าน ฝึกใจให้หยุดให้นิ่ง เพราะว่ามรรคผลนิพพานมีอยู่ในตัวของเรา และของชาวโลก ทุกๆคน ต่างแต่จะรู้หรือไม่รู้เท่านั้น แต่จะรู้หรือไม่รู้ก็มีอยู่ จะหายสงสัยเมื่อเข้าถึง ด้วยการ หยุดใจของตัวเองให้นิ่ง ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้แหละ เพราะนั้นนี่เราเป็นเรื่องหลักสำคัญทีเดียว สำหรับการเกิดมาในชาตินี้เนี่ย อย่างน้อยต้องเข้าถึงพระธรรมกายในตัว ถึงรัตนะภายใน ถึงที่พึ่งที่ระลึกภายใน ต้องเข้าถึงพุทธรัตนะ คือพระธรรมกายในตัว ต้องเข้าถึงธรรมรัตนะ คือดวงธรรมที่อยู่ในกลางกายของพระธรรมกาย และก็ต้องเข้าถึงสังฆรัตนะ ที่อยู่ในกลาง ดวงธรรมรัตนะนั้น สามอย่างนี้เป็นที่พึ่ง ที่ระลึกที่แท้จริงของตัวเรา สิ่งอื่นนอกจากนี้ ไม่ใช่ที่พึ่งที่ระลึก ที่แท้จริง เพราะฉะนั้นเกิดขึ้นมาชาติหนึ่งก็ต้องหาที่พึ่งตรงนี้ให้เจอ เราจะได้อบอุ่นแล้วก็ปลอดภัยในชีวิต อยู่ตามลำพังก็มีสุขได้ อบอุ่นใจได้ มีปีติสุขหล่อเลี้ยงใจได้ เป็นอยู่ได้ด้วยตัวของตัวเอง เรายังอยู่ในช่วงที่พอมีเรี่ยวมีแรง มีความแข็งแรงของ ร่างกายเราอยู่ ก็จะต้องให้ความสำคัญกับตรงนี้เนี่ย ประคับประคองใจให้หยุดนิ่ง ฝึกกันไปทุกวัน ให้เข้าถึงที่พึ่งที่ระลึก ที่แท้จริงของตัวเราให้ได้ ก่อนที่จะหมดเรี่ยวหมดแรง อีกทั้งความตายก็ไม่มีนิมิตหมาย ดังนั้นเรายังแข็งแรงอยู่พอไม่เรี่ยวไม่แรง ก็จะต้องประกอบความเพียรให้กลั่นกล้าเนี่ย ให้เข้าถึงพระธรรมกายที่อยู่กลางกายในตัวของเราให้ได้ จะได้มีที่พึ่งที่ระลึก คือเมื่อมีทุกข์ก็พึ่งท่านได้ สุขก็อยู่กับท่าน กลางพระธรรมกายไม่มีความทุกข์เลย มีแต่สุขล้วนๆ เข้าถึงท่านได้จะอบอุ่นแล้วก็ปลอดภัย ไม่เหงาไม่ว้าเหว มีแต่ความปีติสุขหล่อเลี้ยงใจ เป็นใหญ่อยู่ในตัวของตัวเอง อิ่มเอิบเบิกบานใจทั้งวันทั้งคืนทีเดียว เป็นสิ่งที่ควรระลึกถึง นึกถึงคิดถึงให้ได้ตลอดเวลา เหมือนชายหนุ่มรักหญิงสาวอย่างนั้นแหละ นึกคิดกันตลอดเวลา ในทุกอริยบท ไปโลกทุกคน ก็ไม่ควรประมาทในการดำเนินชีวิต ต้องหาที่พึ่งที่ระลึกนี้ ที่อยู่ในตัวของเรานี้ให้ได้ ต้องประกอบความเพียรกันไป ควบคู่กับภารกิจประจำวัน โดยไม่มีข้อแม้ข้ออ้างเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้น เพื่อตัวของเราเอง และก็จะได้เป็นต้นแบบต้นแบบ กับ ทุกๆคนที่อยู่ใกล้เรา นี่เป็นเรื่องที่สำคัญทีเดียว เพราะฉะนั้นเวลาที่เหลืออยู่นี้นะลูกนะ ฝึกใจให้หยุดให้นิ่ง ให้ใจใสๆ ใจเย็นๆ เราจะตรึกนึกถึงดวงใส หยุดในกลางดวงใสๆ หรือเราจะนึกถึงองค์พระแก้วใสๆ อยู่ในกลางกายของเราก็ได้นะจ๊ะ พร้อมกับประคองใจให้หยุดนิ่ง ได้บริกรรมภาวนาในใจ เบาๆ ให้สม่ำเสมอว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ